สวัสดีจ้า ตอนนี้เฮาพามาเล่นท่งเด้อนี่ มาเบิ่งหว่านแห หว่านแหบ่ได้ เอาไม้ขึ้นแล้ว บัดนี้พากันมาหว่านแห หว่านบ่ถืก บัดนี้สิลากเอาแม่นบ่เนี่ย เอา บาดนี้
สาซ้ำนี่หนึ่ง
เออ
ดึง ดึง เร็ว
สามีปลาบ่ล่ะ
นั่นน่ะ เออ
ไป บาดเอาไป
นั่นน่ะ ทีเดียว มันดึง ดึง ดึงอยู่
เออ ปากโค้งเลยนะ
พวกผมลงเดี๋ยวมีไงลงไม่ได้ไหน
เอ้ย ผมบ่เปิดมาเดี๋ยวนี้
เออ เอามา เอา บ่ลากถึงฝั่งมันสิบ่ออกติ
มาหยังคือ
มันเลิกกันแล้ว น้ำมันเลิก เออ กำหินแล้วบัดนี้
เขาต้องอาศัยฟังหามเลย
ก็ดีๆ
เออ
เอา รถคอนเทนต์อยู่เนี่ย
<laughs>
กะเทียบมา
เออ
มันเลิกเดียว
เออ เอามือไล่บัดนี้ล้น เอามือตีฝั่งล้น เอาบัดนี้สิถืกบ่นี่
เอาก่อนแม่ ไล่ดิ
งุ้มแต่บัดเนี่ย
เออ
มาบักเฮ้ย
โอ้
โดดแล้ว มา
เอามันโดดออกติ
ลงงุ้มเร็ว
เอาบัด
สองทหารเสือไหม เออ มาลงงุ้ม
เถียงปลาติพ่อใหญ่โมง
โอ้ย ถ้าปลาดุกแม่นปลาดุกนี่ แต่ผมจับบ่ได้
เนี่ย
อย่ามันตอด
โอ้ย เอามาจับ
จับบ่เป็น
เออ จับมาตอด จับบ่เป็น เบิ่งคุณเปิด
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเซียนมงเนี่ย เซียนมง เซียนมง
มันจับได้
ลากหัวปันนี่เนาะ
เออ
บ่ได้ก็มีสูบสาถิ่มเลย สูบน้ำบ่
คนที่จับมันเสียปากผู้ใดตอดผู้แล้ว
มีปลาบ่ล่ะ บ่แม่นสิได้ปลาเข็งตัวเดียวล่ะติลุย ทุย
ได้ลักษณะก็ตกตัว
เอ้า มุดแล้วบัดนี้
มา
เมาบ่ได้นะ
ไม่ นี่ว่าได้ปลา ได้ยาไหม บ่ได้หรอก ยามเช้าคือบ่อนอยู่แท้
เอาบ้านอะไรเดี๋ยวนี้มันอยู่ได้
พากันมาแต่เช้าพุ้นติล้น
เออ ครับ มาแต่เช้า แต่ลุงใบบอกว่า โอ้ มีตัวใหญ่สัวเอามาหว่านเอาโลด
แม่บ้านนี้นะ กูได้
ไอ้ลุงใบบอก
โอ้ อ้าวมุด
บ่เด้อผมบ่กล้าผมชาวบ้านเฮาอะไรอยู่
บ่กล้ามุดแม่นบ่
ผมอยากปลาดุก
สองหนุ่มหน่อยมาแม่สองหนุ่มหน่อย
มาเมีย มาเมีย วัด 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 มา วัดแท้เนี่ย
วันแล้ว
ปลาเผา
เยี่ยมนี่ มันบ่เข้าแท้ โอ้คิวดิหนูก็ยังไม่ได้กินอยู่ นั่น นั่นว่าอยู่ อันนี้
เฮ็ดจังใดก็ถ้าอยากได้ปลา เอาข้าวเหนียวติดดัง
โอ้โห หมอว่าโอ้โห ที่ก็รู้แบบนั้น
ผมไม่ดอกทุกผมมันหากินว่าบ่มัน
บ่มาลาแต่ว่า
เฮ้ยนี่นี่นี่แล้ว ตกใจเลย
เออคุ้มมุด
เนี่ย
มุด
ลงมาแบบเออเอาไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ย
มุด
นี่นี่นี่ ลงมา เนี่ย นี่พ่อนี่นี่นี่เอาคุณเหยียบไปแล้ว นี่พ่อเหยียบไปแล้วเออ อยู่บนขาผมเนี่ย เห็นบ่ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เห็นบ่พ่อ เห็นบ่ ถือว่าดิ ป้ามันเหยียบไปตอดขาผม
ปลาหยังพ่อใหญ่มง ปลาหยัง
โอ้ย
ปลา ได้แล้วได้แล้ว ได้ปลานิลได้ปลานิล
อ้าวตัวอะไรครับตัวอะไร เดี๋ยวจะไปจับต้นนั้น
เอาได้ตัวบ่
นี่วะ
เล่นสนุกสนุก ลูกหลานมาจากกรุงเทพนี่มาหว่านแห อ้าว ถือตัวเดียวนะบ่ล้น
เออยังหาอยู่น่ะ
เออตัวเดียวละ
วานไม่ตัวอาจารย์ยังปวดคนเดียว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่เด้อคลิปหน้าต่อไป EP 2 จ้า
นี่นี่นี่